One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีพฤษภวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีพฤษภนะคะ ทั้งคนที่มีคู่แล้วและคนที่เป็นโสดนะคะ มาดูกันว่าความรักในเดือนกันยายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะดูดวงให้กับคนโสดก่อน ค่อยดูดวงให้กับคนที่มีคู่ คลิปนี้คลิปเดียวจบ ประจำเดือนกันยายนเกี่ยวกับความรักนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัว เพราะว่าอันนี้มันเป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้ ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ จะมีไลน์อยู่ตรงนี้จิ๊บนะจ๊ะ45ทักเข้ามานัดหมายดูดวงได้นะคะ แล้วก็ จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่นะ จะได้รับคำทำนายกันไปเลยมาดูดวงให้กับคนโสดก่อนค่ะสำหรับราศีพฤษภมาดูกันว่า ความรักของคนโสดประจำเดือนกันยายนพ.ศ. 2566 เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูดวงให้กับคนโสดแบบมีคนคุยก่อนนะคะ คนโสดแบบมีคนคุยความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างคะไพ่บอกแบบนี้นะไพ่ออกมาแบบนี้ ไพ่บอกว่าคนโสดที่มีคนคุยเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์แบบควบคุมไม่ได้ในเดือนกันยายน ควบคุมอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับการคุยกันในช่วงนี้เพราะว่า เหมือนกับความคิดเห็นมันไม่ค่อยตรงกัน มันเป็นเรื่องของความคิดเห็นที่ต่างกันสุดขั้ว แล้วก็ขัดแย้งกันตลอดเวลาในเดือนกันยายนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอความคิดเห็นมันต่างกัน มันก็เลยอยู่กันแบบหลวมๆ ทำความรู้จักกันแบบตัวใครตัวมัน ไม่ได้โฟกัส ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก คุยกันก็คุยปล่อยไปว่าอีกฝ่ายนึงยังคุยต่อ ฉันก็คุยต่อได้เหมือนกัน อารมณ์ประมาณนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าไพ่โดยรวมยังเปิดโอกาสให้แก่กันและกันเสมอ ยังเปิดโอกาสให้กันอยู่ ก็คือคุยด้วยได้นั่นแหละ แต่ความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันนะคะ มันก็เลยรู้สึกเศร้าๆแซดๆนิดนึงว่า เอ๊ะ สงสัยจะอกหัก ความคิดเห็นมันไปด้วยกันไม่ได้ เอ๊ะ เมื่อวานที่คุยกัน มันทำให้คุยกันไม่รู้เรื่องหรือเปล่านะ แล้ววันพรุ่งนี้เขาจะยังโทรมาอีกไหมนะ อารมณ์มันจะประมาณนี้นะคะ ในเดือนกันยายนสำหรับราศีพฤษภที่มีคนคุยแล้วความสัมพันธ์มันประมาณนี้นะคะ ในเดือนกันยายนเป็นส่วนใหญ่นะคะอ่ะมาดูกันต่อว่า แล้วคนโสดแบบโสดสนิทล่ะ ความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกันยายนนะคะ โสดแบบโสดสนิทนะ ไม่มีคนคุยไพ่บอกว่า มีแนวโน้มค่ะ ว่าคุณจะได้เจอใครบางคนที่จากกันไปแล้ว ห่างหายกันไปแล้ว อยู่ๆก็วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมีแนวโน้มว่าคนรักเก่าจะกลับมานั่นเองนะคะ กลับมาเจอกันกลับมาพบกันยังไม่พอ มีโอกาสมีการปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างยังโสด หรือตัวคุณเองก็โสดสนิทจริงๆ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อยู่ดีๆ เขาหรือเธอคนนั้นก็กลับเข้ามาโดยบังเอิญ หรือตั้งใจก็ไม่รู้ละ แต่ว่ามีการปรับความเข้าใจกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมนะ หรือว่ามันจะดีจริงๆ เรารู้สึกได้ถึงความจริงใจ เรารู้สึกได้เหมือนกับว่ามันกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักในรอบนี้ แต่ว่าก็ยังมิวายที่จะมีเรื่องทะเลาะกัน โดยไร้สาระหาเหตุผลมิได้นะคะ ก็ยังมีเรื่องนี้อยู่ หรืออาจจะกลับมาคุยกัน แต่ว่าอยู่ห่างกันก็เป็นไปได้ด้วยสำหรับคนโสดสนิทนะ เพราะฉะนั้นราศีพฤษภคะช่วงนี้เดือนกันยายนโฟกัสไปที่คนเดิมๆในชีวิต มีโอกาสจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาดูกันต่อว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่เนี่ย ของราศีพฤษภเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนที่เข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนะคะไพ่บอกแบบนี้ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติ ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติอาจจะเป็นราศีเมษ ถ้าไม่ใช่ทั้งสองอย่างอาจจะเป็นคนที่แก่กว่าคุณ10ปี หรืออายุห่างกัน10ปีขึ้นไป หรือถ้ายังไม่ใช่อีกเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานเกี่ยวกับการปกครอง เช่นทหาร ตำรวจ หรือหน้าที่เกี่ยวกับการปกครองนั่นเองนะคะมีตั้ง4ช้อย เขาอาจจะมีลักษณะแบบใดแบบหนึ่ง หรือมีทั้ง4อย่างเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่สนใจเรื่องหน้าที่การงานบ้ามากมาก คือหน้าที่มาก่อน รู้หน้าที่สุดๆ แม้กระทั่งรู้หน้าที่ในการทำงาน รู้หน้าที่ในการเป็นแฟน รู้หน้าที่ของตัวเองมาก แล้วก็อาจจะเข้ามาขอโอกาสคุณ หรืออาจจะขอโอกาสจากคุณ หรือคุณอาจจะขอโอกาสจากเขา เป็นไปได้ทั้งสองอย่าง แต่ว่าลักษณะเฉพาะตัวอีกอย่างหนึ่งนะ เขาดูเหมือนเป็นคนปิ้นป้อนกระล่อนและเจ้าชู้ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ดูปิ้นป้อนกระล่อนเจ้าชู้ หรือไม่ก็เข้ามาชัดเจนว่าต้องการจะเป็นกิ๊กกับเราเท่านั้นนะคะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นเสมอไปนะ มันอาจจะเป็นแบบนี้ ถ้าไม่เป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่หมายความว่าคนที่เข้ามาหาคุณในเดือนกันยายน จะต้องการเป็นกิ๊กคุณอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่ว่าเขาแสดงตัวว่าอยากจะเป็นกิ๊กกับคุณ เขาก็อาจจะเป็นคนปิ้นป้อนกระล่อนก็ได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง และเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีกันด้วยก็เป็นไปได้ แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่เป็นนักวิชาการด้วยนะคะ มีความรู้ด้านใดด้านหนึ่ง โดยเฉพาะเจาะจงอาจจะเป็นนักวิชาการ เป็นครูอาจารย์ได้หมดเลยนะคะ ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น แล้วก็รักสันโดษ คือชอบที่จะมีเวลาเป็นของตัวเอง อยู่คนเดียวนิ่งๆบ้าง ไม่ได้ชอบสังสรรค์เยอะอะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือลักษณะของเขา หรือเธอคนนั้นที่อาจจะเข้ามาพบกับราศีพฤษภในช่วงเดือนกันยายน มาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีพฤษภเนี่ยควรจะทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกันยายนนะคะสำหรับคนโสดไพ่แนะนำอย่างนี้ค่ะว่าคุณอาจจะทำนิ่งๆเฉยๆไปก็ได้นะคือคุณเป็นตัวของตัวเองได้คุณ มีโลกส่วนตัวคุณก็มีโลกส่วนตัวของคุณไปเพราะคุณยังไม่แน่ใจว่าความรักครั้งใหม่หรือความรักที่เข้ามาในเดือนกันยายนมันจะเป็นยังไงแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปกระดีกระดากับมันหรือว่าทำอะไรกับมันเลยก็ได้เพียงแค่คุณรู้หน้าที่ในสถานการณ์ก็พอเช่นเขาคุยมาคุณก็คุยไปเขาชวนไปทานข้าวคุณรู้สึกว่ามันน่าไปคุณก็ไปคุณแค่ทำหน้าที่ที่มันควรจะทำแค่นั้นก็พอทำตัวเหมือนเป็นคนรักที่ดีไปเลยก็ได้ทั้งๆที่ก็รู้แหละว่าความรักอาจจะยังเป็นไปไม่ได้ก็แปลว่าไพ่บอกว่า คุณควรจะตามน้ำไปก่อนแต่ในใจคุณอย่าเพิ่งให้เขานะดูไปก่อนว่ามันจะเป็นยังไงเพราะจริงๆในใจคุณคุณก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันจะกลับมาแล้วดีหรือว่าพบเจอกันแล้วมันจะดีจริงๆหรออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าให้ตามน้ำทำหน้าที่ที่มันควรจะเป็นเหมือนกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปก่อนทำตัวเหมือนเป็นคนรักที่ดีไปก่อนถ้าเขาโมเมนต์หวานมาก็หวานกลับก็ไม่แปลกถึงมันจะยังไม่แน่ชัดแล้วก็ไม่แน่ใจในตอนนี้ก็ตามไพ่บอกแบบนี้นะคะ สำหรับราศีพฤษภนะคะมาดูกันว่าความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วในเดือนกันยายนพ.ศ. 2566 เนี่ยความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูในส่วนของความสัมพันธ์กันก่อนเลยคนมีคู่ความสัมพันธ์ในเดือนกันยายนเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้นะว่า ความสัมพันธ์ดุเดือดมากในเดือนกันยายนสำหรับราศีพฤษภไพ่บอกว่ามันจะมีคำพูดถากถางทำร้ายจิตใจคำพูดแบบ ที่ร้ายต่อกันคำพูดที่เจ็บแสบคำพูดที่ ต่างฝ่ายต่างฟาดฟันกันเพราะว่ามันมีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาหรือให้ระวังเรื่องมือที่3ในเดือนกันยายนนะมันจะทำให้กลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ดูถูกเหยียดหยามพูดจาไม่ดีต่อกันแล้วก็แบบ พูดเหน็บแนมกันตลอดเวลานะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของบุคคลอื่นหรืออาจจะเป็นเรื่องมือที่3ได้ด้วยแล้วก็ทั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเฉยเขานิ่งแหละไม่รู้ฝ่ายไหนนิ่งเฉยอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังรู้สึกรักอยู่ยังรู้สึกว่าเป็นความรักเพียงแต่ว่าความรักมันเป็นความรักที่ต้องเลือกแค่นั้นเองแต่ว่าไพ่บทสรุปดีนะคือไพ่เดอะสตาร์คือจริงๆแล้วคุณยังให้ความสำคัญซึ่งกันและกันมากๆอยู่คุณยังเห็นความสำคัญของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่คุณยังรู้สึกว่าคนนี้คือคนสำคัญคนที่คุณต้องการอยู่อะแต่ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เข้ามา นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ค่อนข้างเจ็บแสบนะไพ่5ดาบอยู่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์คือคำพูดที่เหยียดหยามการดูถูก คำพูดสารพัดสารเพที่จะงัดมาว่ากันมาต่อว่ากันในเรื่องของ มือที่3หรือบุคคลอื่นนะคะ มาดูกันต่อดีกว่าราศีพฤษภที่มีคู่แล้วค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะดุเดือดในเดือนนี้นะคะมาดูในส่วนของความรู้สึกบ้างนะคะว่า คู่ของราศีพฤษภเนี่ยเขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนกันยายนนะคะซึ่งความสัมพันธ์ซึ่งความรู้สึกอาจจะสลับกันอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีพฤษภเองก็เป็นไปได้พลังงานมันสลับกันนะคะระหว่างสองคนอ่ะ คู่ของราศีพฤษภเขารู้สึกแบบนี้เขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันถูกหลอกลวง เขารู้สึกเหมือนถูกหลอก เขารู้สึกเหมือน ถูกคำพูดที่ปิ้นป้อนโกหกหลอกลวงมีกิ๊กมีชู้มาเต็มนี่คือความรู้สึกของเขาและที่สำคัญพอเขารู้สึกแบบนี้เขาบอกเลิก เขาพูดคำว่าเลิกหรือถ้าเขาไม่ได้เป็นฝ่ายบอกเลิกเองก็คือเขารู้สึกว่าเขาถูกบอกเลิกเขาถูกทำร้ายมีกิ๊กมีชู้นั่นนี่นู่นนี่พูดจาไม่ดีแล้วยังบอกเลิกอีกอารมณ์ประมาณนี้นะ และแน่นอนค่ะไพ่บทสรุปเขาเป็นเก้าดาบนั่งร้องไห้เลยเขาหรือเธอคนนั้นค่อนข้างจะรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจรู้สึกเหมือนสูญเสียคนรักเศร้าอกหักนั่งร้องไห้บนเตียงแบบนี้ตลอดเวลาแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาอยู่ได้ถึงเขาจะเป็นแบบนั้นแต่เขาก็รู้ตัวเองว่าเขาจะต้องพยายามอยู่คนเดียวให้ได้แล้วก็ยืนขึ้นให้ได้ ถึงแม้เขาจะรู้ว่าเขาต้องยืนให้ได้แล้วเขาก็คิดว่าเขายืนได้นะแต่เขาก็หยุดที่จะคุยกับคุณไม่ได้เลย เขารู้สึกเขาอยากโทรหาคุณเขาอยากติดต่อกับคุณเขายังไม่พร้อมที่จะเลิกกับคุณด้วยซ้ำไปทั้งๆที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายบอกเลิกเองเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างที่จะ สับสนในความรู้สึกนั่นแหละแต่ว่ารับไม่ได้ก็เลยต้องบอกเลิกรู้สึกเหมือนตัวเองถูกหลอกแต่ก็ยังอยากโทรหายังอยากคุยไม่ว่าการคุยนั้นมันจะเจ็บแสบแค่ไหนก็ยังอยากได้ยินเสียงอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะคะสำหรับคู่ของราศีพฤษภมาดูกันว่าแล้วส่วนของราศีพฤษภเองอ่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนกันยายนบ้างนะคะอ่ะ สำหรับราศีพฤษภนะ ดีกว่านิดเดียว <laughs> ความรู้สึกของราศีพฤษภดีกว่าราศีพฤษภอะรู้สึกว่าถอยกลับมารักตัวเองแล้วก็รอดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำยังไงต่อรอดูว่าฝ่ายหนึ่งจะ action ยังไงส่วนตัวเองจริงๆก็รู้สึกก้าวดาบเหมือนกันก็คือร้องไห้รู้สึกสูญเสียคนรักรู้สึกอกหักรู้สึกแย่รู้สึกเศร้าเหมือนกันแล้วก็พยายามที่จะเจรจาคือราศีพฤษภพยายามที่จะเจรจาด้วยคำพูดดีๆพยายามอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างพยายาม ที่จะทำให้ความรักกลับคืนมากลับมาดีกันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพยายามที่อธิบายพยายามที่จะขอให้มันกลับมาแบบนี้นะคะแต่ว่าในระหว่างที่ทำแบบนั้นเนี่ยราศีพฤษภก็พยายามค่อยๆที่กลับมารักตัวเองเหมือนกันมันน่าจะแบบมีเรื่องอะไรนี่แหละเขาก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันกลับมาคืนดีกันไม่ได้ในส่วนของราศีพฤษภก็ต้องหันกลับมารักตัวเองเพิ่มมากขึ้นถ้ามันจะเป็นไปไม่ได้จริงๆอารมณ์ประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูกันว่าแล้วไพ่จะแนะนำว่าราศีพฤษภที่มีคู่แล้วควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนกันยายนไพ่บอกแบบนี้นะคุณอาจจะรู้สึกคิดมาก คุณอาจจะรู้สึกเศร้าแล้วก็คิดย้ำไปย้ำมาเกี่ยวกับความรักแน่นอนนะ เวลามันเจอเรื่องแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัด รู้สึกเศร้า รู้สึกแย่ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้อีกต่างหากนะคะ คุณอาจจะอยากติดต่อกับเขา ไพ่บอกว่าให้ติดต่อไปเลยค่ะ ถ้าอยากติดต่อให้ติดต่อ มีไพ่ของการติดต่อขึ้นมาในการแนะนำ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถคุยกับเขาได้ อาจจะไม่ต้องบ่อย แต่ว่าติดต่อเรื่อยๆแบบห่างๆก็ได้นะ คือถ้าอยากติดต่อก็ติดต่อนะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณสองคนมีแนวโน้มที่จะกลับมาคืนดีกันได้ ไพ่บอกแบบนี้ ไพ่บอกว่าในเรื่องอื่นๆทัศนคติหรือการเป็นไปได้ในการใช้ชีวิตต่างๆอ่ะ มันยังไปด้วยกันได้อยู่ เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องเนี้ยเข้ามากระทบแค่นั้นเองนะคะ ดูเหมือนไพ่จะเชียร์ แต่ไพ่ก็บอกว่าเอาเถอะช่วงนี้เศร้าไปก่อนนะ เศร้าแน่ๆ เศร้าจริง เศร้าจัง เศร้าไปเถอะ อะไรแบบเนี้ย อยากคุยก็คุย เศร้าก็เศร้าให้พอ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ไพ่บอกแบบนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ